ไก่ทอดร้านดังจากเกาหลี มาเปิดที่เมกะบางนาใกล้ๆก็เลยไปลองสักหน่อย ร้านนี้ไม่ได้มีแค่ไก่ทอดนะ พวกต๊อกบกกีรามยอนอะไรแบบนี้ก็มี และหน้าตาเมนูนี้ก็คือราบกกี มีทั้งต๊อกและก็เส้น อยากกินอันนี้มากๆ ชีสบอลลูกโตๆ เอกลักษณ์ของร้านนี้ก็คือ ผงที่เขาคลุกมาเนี่ย เขาจะให้แบบไม่อั้นเลย ต้องกินแบบระวังเพราะว่าเดี๋ยวผงเนี่ยมันจะเปื้อนเสื้อ มาดูความยืดของชีสลูกนี้กัน อร่อยแบบไม่ผิดหวังเลย เอาจริงๆ ลูกใหญ่ถึงขนาดที่ว่ากินลูกสองลูกนี่ก็อิ่มแล้วนะ และนี่คือไก่ทอดที่เรารอคอย ผงที่คลุกมาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับชีสบอล จะมีซอสมาให้แล้วก็มีเครื่องเคียงพวกโคสลอแล้วก็หัวไชเท้าดอง เซตนี้ก็จะเป็นไก่เนื้อสะโพกนะ ไม่มีกระดูก มีมา 6 ชิ้นไซส์ S แล้วดูผงที่เขาคลุกมาสิ ผงนี้จะคล้ายๆกับชีสบอลแต่ว่าจะเพิ่มความเผ็ดขึ้นมานิดนึง ซอสขาวๆตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะให้มาด้วย1ถ้วย ช่วงนี้ร้านนี้ยังเป็นกระแสนะ คนก็เลยมาลองกินกันเยอะ ก็ต้องรอคิวนิดนึง ถ้าอยากได้กินเร็วสั่งกลับบ้านเนี่ยก็จะได้เร็วหน่อย ในเมนูเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มผงเข้าไปได้อีกนะ เพิ่มตังขึ้นมาหน่อย แต่แค่นี้ก็ถือว่าเขาคลุกผงมาให้แบบเยอะมากๆแล้วนะ รสชาติอร่อยถูกปากเรามาก ลองจิ้มกับซอสดู รสชาติซอสอันเนี้ยมันก็จะงงๆหน่อยอ่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆ เหมือนเอามาให้กินแบบตัดเลี่ยนอะไรอย่างนี้มั้ง เปรี้ยวๆแบบเหมือนเรากินโยเกิร์ตอ่ะ แต่ว่าพอกินไปกินมาเนี่ยมันก็เข้ากับไก่ทอดเฉยเลย
มีโคสลอ
แล้วเครื่องเคียงพวกโคสลอหรือว่าหัวไชเท้าดองเนี่ย เราสามารถสั่งได้ไม่อั้นด้วยนะ จะสั่งกี่ถ้วยก็ได้ เดี๋ยวมาดูท้ายคลิปนะว่าเราเนี่ยจะกินไปกี่ถ้วย รสชาติโคสลอของที่นี่ก็คือโคสลอทั่วๆไป ไม่ได้ว้าวมาก แต่ตัดเลี่ยนได้ดี ส่วนไชเท้าดองเนี่ย รสชาติก็ใช้ได้ แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เลยไม่ถูกปาก ไหนใครทายดูซิว่ากี่ถ้วย นี่เลย หมดไป 3 ถ้วยโคสลอล้วนๆ ใครอยากจะตามมากินไก่ทอดร้านดัง Bhc ตอนนี้เขามีอยู่ไม่กี่สาขาเองนะ ก็ลองไปหาข้อมูลใน Google ดู